สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูก็จะมานะครับ ต่อเรื่องกาพย์พระไชยสุริยาของเรา ครูอาจจะอัดเป็นคลิปไว้นะครับผม เพราะว่าพรุ่งนี้ครูอาจจะใช้เสียงในห้องไม่ได้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ทางห้อง 1 แล้วก็ห้อง 14 เนี่ย ครูจะต่อที่ค้างไว้นะครับ ก็คือตอนนั้นเราจบกันที่ตรงนี้ใช่ไหม ที่เป็นกาพย์ฉบัง 16 ครับ พระไชยสุริยาภูมีพาพระมเหสีมาที่ในลำสำเภา จนถึงจบฉบัง 16 จะจบที่เรือแตกแล้วก็ราชานารีร่ำไรเนี่ยนะครับ พระไชยสุริยาแล้วก็พระนางสุมาลีเนี่ยได้รอดจากเหตุการณ์เรือสำเภาแตกแล้วก็ขึ้นมาบนฝั่งนะครับ ขึ้นมาบนฝั่ง อันนี้ก็จะเป็นต่อตอนกาพย์สุรางคนางค์นะครับ สุรางคนางค์ 28 นะครับ นี่ก็จะเป็นขึ้นใหม่ในกล กอกาว่าปนระคนกันไป นี่เขาจะสอนมาตราแม่กลแล้วก็กอกาปนกันไปนะครับ ตอนนั้นครูลืมบอกไปนะครับว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันดำเนินมาควบคู่กับการสอนมาตราตัวสะกดใช่ไหม ทั้งยานี 11 แล้วก็ฉบัง 16 เนี่ย ก็จะมีแต่กอกานะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าข้าเจ้าเอากอขอเข้ามาต่อกอกามีตรงนี้นะครับ กอกามี ฉะนั้นคำต่างๆที่อยู่ในยานี 11 ตอนต้น แล้วก็ฉบัง 16 นี่นะครับ ก็จะประกอบด้วยในมาตราแม่กอกาซึ่งเป็นส่วนใหญ่ มาตราแม่กอกาก็คือพวกคำที่ไม่มีตัวสะกดนะครับ ก็จะตีให้เป็นอยู่ในมาตราแม่กอกานะครับ โอเคนะ เราก็จะมาดูต่อนะครับ มาดูต่อ สุรางคนางค์ 28 บอกว่าต่อนะครับ ขึ้นใหม่ในกล กอกาว่าปนนะครับ ครูขอขยายแป๊บนึง โอเค ระคนกันไปนะ ตอนนี้เนื้อเรื่องจะดำเนินไปพร้อมกับการสอนแม่กลแล้วก็แม่กอกาปนกันไปนะครับ ตอนนี้เขาขึ้นแม่กลแล้วแต่เอากอกามาปนเพื่อทบทวนความรู้เดิมนะครับ เอ็นดูภูธร ภูธรนี้ก็คือพระเจ้าแผ่นดิน ซึ่งในที่นี้หมายถึงพระไชยสุริยานะครับ มานอนในไพร มณฑลต้นไทร แทนไพรชยนสถาน พระไชยสุริยาก็ หลังจากเรือแตกก็ขึ้นมาบนผืนแผ่นดินนะครับ แล้วก็มานอนตรงใต้ร่มไทรนะครับ ต้นไทรนั่นเอง ส่วนสุมาลีวันทาสามี เทวีอยู่งาน เฝ้าอยู่ดูแลเหมือนแต่ก่อนการ ให้พระภูบาลสำราญวิญญา ส่วนนางสุมาลีเนี่ยซึ่งเป็นพระมเหสีนะครับ ก็วันทานหมายถึงไหว้สามีก่อน นี่เป็นจริยวัตรของ สตรีนะครับ ในยุคก่อนที่จะต้องเคารพนบไหว้สามีนะครับผมสามีเป็นช้างเท้าหน้า เทวีอยู่งานอยู่งานในที่นี้หมายถึงอะไรครับ อยู่งานในที่นี้หมายถึงก็ ปรนนิบัติพัดวีนะครับ ให้สามีนั้นสุขสำราญนะครับ สตรีต้องตื่นก่อนนอนทีหลังนะครับ ตื่นก่อนนอนทีหลัง เมื่อตื่นก่อนนอนทีหลัง ตื่นก่อนก็หากับข้าวกับปลาให้กิน แล้วก็นอนทีหลังก็นี่แหละครับ อยู่งานพัดวีนะครับ จนสามีนอนหลับสนิทครับ ตัวเองก็จึง นอนได้นะครับ ในส่วนของภรรยา เฝ้าอยู่ดูแลเหมือนแต่ก่อนการนะครับเขาก็เฝ้าอยู่ดูแลนะครับ สามีปฏิบัติพัดวีองค์พระชัยสุริยานะครับ เหมือนแต่ก่อนการให้พระภูบาลสำราญวิญญา พระภูบาลในที่นี้ก็หมายถึงพระชัยสุริยานะครับ จะสังเกตได้ว่า คำที่ใช้เรียกแทนพระชัยสุริยาเนี่ยจะเจอหลายคำมากนะครับ จะเจอหลายคำมากนี่นะฮะ เราก็จะมาสังเกตได้ว่าส่วนเนี่ยแม่กลสุมาลีเนี่ยครับ สุมาลีนี่ก็เป็นแม่กอกาเห็นไหม วันทาสามี วันแม่กลทาสามีแม่กอกาเทวีอยู่งาน จะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พระชวนนวลนอน เข็นใจไม้ขอน เหมือนหมอนแม่นา พระนี่ก็คือหมายถึงไม่ใช่พระที่เป็นมังที่เป็นนักบวชหัวโล้นนะครับ พระในที่นี้หมายถึงพระชัยสุริยา ชวนนวลนอน นวลในที่นี้ก็หมายถึงพระนาง สุมาลีนะครับ เข็นใจไม้ขอนเหมือนหมอนแม่นา เอาไม้ขอนเนี่ยมาหนุนแทนหมอน เพราะว่าอยู่กลางป่าเมืองไม่มีแล้ว เหมือนหมอนแม่ใช่ไหม แม่เขาชื่อนาใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ แม่ในที่นี้เนี่ยหมายถึงหญิงอันเป็นที่รักนะครับ ก็คือพระนางสุมาลีนั่นแหละ เขาเรียกผู้ในสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกหญิงอันเป็นที่รักว่าแม่นะครับ ในภาษากวีเก่าๆโบราณเนี่ย เธอก็จะเห็นนะครับในคำว่าแม่เยอะอยู่นะครับ ภูธรสอนมนต์ให้บ่นภาวนา เย็นค่ำร่ำว่ากันป่าภัยพาน นะครับ ก็พระชัยสุริยาเนี่ยก็สอนให้ ร่ายมนต์ คาถาต่างๆนะครับ ให้กับนางสุมาลีได้ร่ายมนต์เพื่อป้องกัน ภัยอันตรายจากผีป่าผีเขาแล้วก็สัตว์ร้ายในป่านะครับ ต่อมา วันนั้นจันทรมีดารากรเป็นบริวาร จันทรก็หมายถึงพระจันทร์ ดารากรนี่ก็คือหมู่ดวงดาวนะครับ เป็นบริวารก็คืออยู่เป็นเพื่อน เห็นสิ้นดินฟ้าในป่าท่าทาน มาลีคลี่บาน ใบก้านอรชรนะครับ แสงจันทร์นะครับ แล้วก็แสงดาวเนี่ย ทำให้ สว่างนะครับ ทำให้เขาเห็นนะครับ เห็นดินเห็นฟ้า เห็นป่า เห็นลำธารนะครับ เห็นดอกไม้นะครับ นะต่อมาเขาเย็นฉ่ำน้ำฟ้า ชื่นชะพกา วายุภาขจร สารพันจันอิน รื่นกลิ่นเกสร แตนต่อคลอร่อน วาว่อนเวียนระวัน วัน เย็นฉ่ำน้ำฟ้า น้ำฟ้านี่ก็คือ พวกหมอกพวกฝนนะครับ พวกหมอกพวกฝน พวกละอองหมอกนะครับ ชื่นชะพกาก็คือมันตกลง ใส่ดอกไม้นะครับ นะใส่ดอกไม้ ดอกไม้นั้นก็วายุก็คือหมายถึงลม นะครับ กลิ่นของหอมของดอกไม้นั้นก็ถูกลมพัดพามานะครับ แล้วก็ พระชัยสุริยาแล้วก็พระนางสุมาลีเนี่ยก็หอมกลิ่นดอกไม้นั้น มีทั้งดอกจันทน์นะครับ ดอกต้นจันทน์นะครับ ไม้จันทน์ที่หอมๆนะครับ ต้นอินนะครับ ก็จะมีกลิ่นของดอกไม้นะครับ รื่นกลิ่นเกสร แตนต่อคลอร่อน วาวันเวียนระวันก็มีทั้งหมู่ แตนแล้วก็ต่อเนี่ยมาตอมดอกไม้นะครับ มาตอมดอกไม้ ต่อมา จันทราคลาเคลื่อน กระเวนไพรไก่เถื่อน เตือนเพื่อนขานขัน ปู่เจ้าเขาเขิน กู่เกริ่นหากัน สินธุพุลั่น ครื้นครั่นหวั่นไหว จันทราคลาเคลื่อนนี่หมายถึง พระจันทร์เนี่ยกำลังจะตก นะลาลับไปนะครับ ลาลับไป นะครับ กระเวนไพรไก่เถื่อน กระเวนไพรนี่รู้สึกจะเป็นชื่อนกนะครับ นกกระเวนไพร เดี๋ยวครูขอ search ก่อนนะครับ กระเวนไพร เห็นไหม ชื่อนกขนาดเล็กในสกุลนี้นะครับ เป็นชื่อนกนะครับ นกกระเวนไพร เนี่ยนกกระเวนไพรนะครับ กระเวนไพรในที่นี้ก็คือตระเวนไพรนะครับ ตระเวนไพร นะครับ แต่ในภาษาโบราณเนี่ย คำควบกล้ำตรอเนี่ยควบกล้ำตรอเนี่ย ภาษาโบราณจะออกเป็นควบกล้ำกรอนะครับ เช่น นกตระเวนไพรในโบราณเขาจะออกเป็นกระเวนไพร ราชวงศ์ ของรัตนโกสินทร์นะครับ สัญลักษณ์ก็คือจักร นะครับจักรกับกรีตรีนะครับจักร ตรีนะครับ นี่นะครับ สัญลักษณ์ก็คือจักรนะครับ นี่คือจักรแล้วก็ตรีศูลนะครับ นี่คือจักรนะครับ แล้วก็ตรีศูลจักรนี้อาวุธของพระนารายณ์นะครับ ตรีศูลนี้อาวุธพระศิวะนะครับ ตามจริงมันต้องออกเสียงว่าจักตรีนะครับ แต่ว่าด้วยเสียงภาษาของคนไทยสมัยก่อนเนี่ย จึงทำให้ออกเป็นจักรี นะครับ จักรี ในลักษณะเดียวกันนะครับ นกตระเวนไพรเขาก็จะออกเสียงว่านกกระเวนไพรเช่นกันนะครับ โอเค ปู่เจ้าเขาเขิน กูเกรินหากัน สินธุพุลั่น ครื้นครั่นหวั่นไหว ปู่เจ้าเขาเขินคืออะไรนะครับ มาดูปู่เจ้าเขาเขิน ปู่เจ้าเขาเขิน ดูเขาเขินก่อน เขาเขินไม่มีในพจนานุกรม มีไหมเดี๋ยวดูซิ ไม่มีจริงๆด้วย ปู่เจ้าเขาเขิน กูเกริ่นหากัน สินธุพุลั่น ครื้น ครั่นหวั่นไหวนะครับ สินธุ เดี๋ยว ขอดูแป๊บหนึ่ง ในหนังสือมันก็ไม่บอกไว้ใช่ไหม คิดว่านะครับเดี๋ยวครูขอติดไว้ก่อนครูคิดว่ามันน่าจะเป็นพวกเจ้าป่าเจ้าเขา นะครับ กูเกริ่นหากันก็คือเรียกหากันในที่นี้อาจจะหมายถึงเสียงธรรมชาติต่างๆนะครับที่พอพระจันทร์เคลื่อนลงไปนะครับดวงตะวันขึ้นดวงอาทิตย์ขึ้นเนี่ยเสียงธรรมชาติต่างๆก็จะมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับ สินธุ นี่เป็นชื่อแม่น้ำสายหนึ่งในอินเดียนะครับในที่นี้อาจจะหมายถึงน้ำนะครับน้ำพุ นะครับน้ำพุลั่นขึ้นมา แปลว่าแม่น้ำจริงด้วยนะครับ สินธุพุนี่คือน้ำพุนะครับ น้ำพุลั่นคลื่นครั่นหวั่นไหว ทำให้พระฟื้นตื่นนอนทำให้พระชัยสุริยาเนี่ยตื่นขึ้นเนื่องจากเสียงของพวกนกกระเวนไพรพวกนกไก่เถื่อนนะครับขันตอนเช้านะครับแล้วก็เสียงปูเจ้าเขาเขินเสียงธรรมชาติต่างๆจอแจ๊จอแจเสียงน้ำพุนะครับ ทำให้พระฟื้นตื่นนอนไกลพระนคร สะท้อนถอนฤทัย เช้าตรู่สุริยนต์ ขึ้นพ้นเมรุไกรมีกรรมจำไปในป่าอารัณนะครับ พระชัยสุริยาเนี่ยก็ฟื้นตื่นนอนอยู่ไกลเมืองตัวเองเพราะเมืองตัวเองถูกน้ำท่วมไปแล้วนะครับไม่มีแล้ว ทำให้พระชัยสุริยาสะท้อนถอนใจนะครับ คือแบบจะทำยังไงอ่ะก็คือ เฮ้ยเมืองเราโดนน้ำท่วมไปแล้วนะครับ เช้าตรู่สุริยนต์ขึ้นพ้นเมรุไกรสุริยนต์นี่ก็คือพระอาทิตย์นะครับ ในตำนานเชื่อว่า พระอาทิตย์เนี่ย จะมาเยือนโลก หมุนรอบเขาพระสุเมรุเนี่ยรอบหนึ่ง นะครับเมื่อพระอาทิตย์ หมุนรอบมานะครับยังชมพูทวีปเขาก็จะบอกว่าพระอาทิตย์เนี่ยสุริยนต์เนี่ยขึ้นพ้นเมรุไกรนะครับเขาพระสุเมรุนะครับ นั่นก็คือเวลาเช้าตรู่แล้วมีกรรมจำไปในป่าอารัญทั้งสองพระองค์นะครับทั้งพระชัยสุริยาแล้วก็พระนางสุมาลีเนี่ยก็มีกรรมนะครับจึงไปในป่า อารัญนี่ ในปัจจุบันนี้ใช้คำว่าอารัญนะครับตัดสระอาออกหมายถึงป่าเช่นกัน นะครับหมายถึงป่าเช่นกันนี่ก็เป็นการทบทวนนะครับแม่กอกาแล้วก็ เสริมแม่กลเข้ามานะครับในบทสุรังคนาง28บทนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ หลังจากพระชัยสุริยานอนตื่นนอนแล้วก็ เดินป่านะครับเดินป่า แล้วก็เขาจะต่อฉบัง16นะครับ ขึ้นกงจงสำคัญ เห็นไหม มีแม่กงแล้วนะ ทั้งกลปนกัน เห็นไหม กงกับกลนะครับ มาตราสองมาตรานี้ปนกัน รำพันไม้มิ่งไม้ในดงนะครับ อาจจะ มีกง มีกล และอาจจะมีกอกาเข้ามาด้วยนะครับ รำพันมิ่งไม้กับในดงนี่เป็นกอกา ไม้กับในนี่เป็นกอกานะครับ นี่ก็จะเป็นบทพรรณนาธรรมชาติแล้วนะครับ หลังจากพระชัยสุริยาเดินป่านะครับ ไกรกลางยางยูงสู่ระหง มีต้นไกรต้นกลางต้นยางต้นยูงนะครับ ดูสูงนะครับ ในป่าลึกป่าทึบนะครับ ตะลิงปลิง ปริงประยงนะครับ ต้นตะลิงปลิง ต้นปริง ต้นประยงนะครับ คันทรงส่งกลิ่นฝิ่นฝาง ต้นคันทรงนะครับ แล้วก็ต้นฝิ่น แล้วก็ต้นฝางครับผม มะม่วงพลวงพลองช้องนาง หล่นเกลื่อนเถื่อนทาง กินพลางเดินพลางหว่างเนิน มีทั้งมะม่วงนะครับ ต้นพลวงนะครับ ต้นพลอง แล้วก็ต้นช้องนางนะครับ พวกนี้เป็นไม้ผลนะครับ ไม้ผลมันก็จะหล่นอยู่ตามทางที่ทั้งสองคนเดินไปนั่นแหละ เขาก็เก็บมากินนะครับ ระหว่างเดินทางข้ามเนินเขานะครับ เห็นกวางยางเยื่องชำเลืองย่างเยื้องนะครับ เห็นกวางย่างเยื้องชำเลืองเดิน เหมือนอย่างนางเชิญ พระแสงสำอางข้างเคียง หมายถึงอะไรนะครับ เห็นกวาง เดินนะครับ เดินแล้วมันก็จะหันหลังมาชำเลืองดูตามไปด้วยนะครับ กวางก็จะ เรียกว่ากวางเหลียวหลัง กวางเหลียวหลัง กวาง